สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดฟีเจอร์ความคิดเห็นในวิดีโอ YouTube ของเรานะคะ ของบางคนก็ปิดไว้อยู่นะคะ โอเค เราจะเข้าไปในวิดีโอ YouTube ในช่องของเรานะ อ่า เราจะเห็นว่าเห็นไหมฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่นะ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเปิดมันยังไงนะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ จะต้องมีแอปพลิเคชัน YouTube Studio ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปเลย อ่า โอเค ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ แล้วก็มันจะมีวิดีโอของเราเห็นไหมคะ แล้วก็เลือกอันที่ต้องการเลย อ่า โอเค ทีนี้เห็นตัวที่เป็นรูปดินสอข้างบนไหม ให้คลิกเข้าไปในตัวที่เป็นรูปดินสอนะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เห็นตัวข้างๆดินสอไหมที่เป็นรูปเฟืองอะค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปในที่เป็นรูปเฟืองนะ จากนั้นเราก็จะเห็นเนี่ยมากมายเลย แล้วก็จะมีคำว่าความคิดเห็นเห็นไหม เขียนว่าอนุญาตให้แสดงความคิดเห็น อ่า เราสามารถปิดหรือเปิดได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกเลยอ่า โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ